หนึ่งสองสามดีมากค่ะ
เธอชื่ออิง เป็นคนน่ารัก แถมมั่นใจด้วย ชีวิตช่วงเนี้ยเหรอกำลังขาขึ้นแหละ
ผมกำลังจะแต่งงานนะ ผมขอโทษ
ลงไปเถอะ
อ้าว ลงซะละ หวบเลยโอ้
คบกันมาตั้งเจ็ดปีนามสกุลแม่งยังสะกดผิดเลย
อยู่ๆก็โสดซะงั้น ทำไงทีเนี้ย
เฮ้ยแก ลงทุนกับผู้ชายเนี่ยนะ มันก็เหมือนซื้อหุ้นละวะ เราไปช้อนหุ้นตัวใหม่กันไหม
ฉันอายุสามสิบแล้วนะ ฉันไม่อยากเริ่มใหม่แล้วนะ
ต้องเริ่มต้นใหม่สิวะ เจอกัน featuring เลย
เพราะกลัวคานขึ้นสมอง
ที่เนี่ยหนุ่มๆเพียบ
จึงเกิดอาการคัน
พี่ก็ร้อนเหมือนกันนะคะ ขอถอดเสื้อด้วยนะคะ
เฮ้ย
พร้อมโปรโมชั่น SALE ความโสด
หาแฟนสักคนนี้มันมันยากอย่างนี้วะ ทีอีพวกหน้าหื่นทางนุ่งสั้นและติดคิวแต่แม่งเปลี่ยนแฟนในทุกเดือนเลยอะ
ความรักของคุณเนี่ยมันต้องโง่ก่อนถึงจะฉลาด คุณต้องโดนผู้ชายหลอกนอกใจทิ้งก่อนถึงจะเจอคู่แท้ที่อยู่กันได้นาน หยิบขึ้นมาหนึ่งชิ้นกัดหนึ่งคำ
โอ๊ย ไม่สุกนี่
เชื่อผู้ชายง่ายเนี่ยนี่เป็นลักษณะของคนเกิดเป็นพุธชัดๆเลย นามบัตรผมมีคาถาหาคู่อยู่ข้างหลัง
รักเลยอะ
น้ำลายไหลแล้ว ทำไมต้องมีกันหลายคู่ผมมองแต่หน้านมตูด ไม่เคยมองถึงรองเท้าเลยสักที
ไม่ใช่ค่ะ เพื่อนไม่ใช่แฟนค่ะ
เพื่อน เพื่อนเหรอครับ
เพื่อน
ออกมาได้แล้วและพวกยังโสดและพวกที่เพิ่งโดนทิ้ง ออกมาได้แล้วพวกที่ไม่เคยมีใครรักจริง ออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะ
ตุลาคมนี้
เนื้อคู่ของคุณจะออกมาเอง
ลองออกมาพบกัน
เตรียมล้างสต็อกความเศร้า
ลองออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่
เคลียร์แลนซ์ความโสด
อย่างไรกับใครเราถึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลยโอ้โอ้ไม่ต้องสนใจ กระโดดเลยโอ้โอ้ต้องจัดไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุด
ถ้ารู้ว่ากูไม่ใช่ทำไมมึงไม่บอกกูล่ะ
สามสิบบวกโสด on sale เจ้าของเดียวกันกับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก อย่าลืม สิบสาม ตุลาคมนี้